สวัสดีครับ พบกับตามวิถีเมนูฉานอาหารรสชาติปักษ์ใต้ วันนี้สับเปลี่ยนบรรยากาศนำเสนอเมนู ขนมหวานกับฟักทองสังขยา วิธีการไม่ยุ่งยากแต่มีขั้นตอน ปรุงรสตามชอบเรียบร้อยแล้วจัดใส่จานพองามเสิร์ฟเลยครับ